เฮือนเฮือนหลังบ่ใหญ่ไม้สั้น
บ่งามเลยเนาะ
เฮือนงามงามมันเฮ็ดเฮ็ดกิดิดอยู่มันผสมส่วนกันจังนี้
<laughs> โดย
เลยมันบ่เป็นตะเบิ่งเลยอ้ายเลยบ่เฮ็ด
อืมอ่าๆดีแล้วดีแล้วเนาะ
แม้แม้แต่ อันทางเฮือนเพิ่นให้เฮ็ดก็บ่เฮ็ดมันมันสั่นพอเฮ็ดออกไปก็มันบ่งามอะนะ
อืม เสียเฮาอีกได้เนาะ
โดยเสียเสียภาพพจน์
โอ้ แม่นแม่นแม่นนายโอ้ดีแล้วดีแล้ว
มันก็ เฮ็ดมันเป็นละถ้าหลังเดียวนี่เนาะสมมุติเนาะ
โอ้
<laughs> นับบ่คู่แหละ
ขนาด ผิดหลังหนึงแหละแบบ
โดย
โอเคบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาหาทางอ่าไอ้แก้วอ่าสำบายดีเด้อบัดนี้จังไดบัดนี้
โดยสบายดี
คือเครื่องเก็บอุปกรณ์ได้เป็นได้ใดเด้เนาะ
มันไม่สั้นสาวไอ้ ไม่
อืม
ไม่สิยวมสั่นแห้งเลยกิดิดอยู่
โอ้
เฮือนเฮือนหลังบ่ใหญ่ไม่สั้น
บ่งามเลยเนาะ
เฮือนงามงามมันเฮ็ดเฮ็ดกิดิดอยู่มันผสมส่วนกันจังนี้
<laughs> โดย
เลยมันบ่เป็นตะเบิ่งเลยอ้ายเลยบ่เฮ็ด
อืมอ่าๆดีแล้วดีแล้วเนาะ
แม้แม้แต่ อันทางเฮือนเพิ่นให้เฮ็ดก็บ่เฮ็ดมันมันสั่นพอเฮ็ดออกไปก็มันบ่งามอะนะ
อืม เสียเฮาอีกได้เนาะ
โดยเสียเสียภาพพจน์
โอ้ แม่นแม่นแม่นนายโอ้ดีแล้วดีแล้ว
มันก็ เฮ็ดมันเป็นละถ้าหลังเดียวนี่เนาะสมมุติเนาะ
โอ้
<laughs> นับบ่คู่แหละ
ขนาด ผิดหลังหนึงแหละแบบ
โดย
หลังหน้านี่ยากยากได้ไอ้แก้วเอ้ยเนาะ
โดยแม่นแหละ
ก็ดีแล้วดีแล้วที่อันน่ะได้แจ้งไว้ก็คือไม้ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะแม่นบ่
โดย
โอ้มันสั้นเกินไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็คืออ่ายังจัดแจงเรื่องไม้อยู่แม่นบ่ไอ้แก้ว
โดย
โอ้ก็คือแบบสีทางใดเนาะ หรือทางแบบบ่เตียงดำเนินการเลยบ่หรือว่าแบบใดเนาะ
ก็มอบให้สมุกแล้ว
เออมอบให้สามมุกได้บ่
โดยเพราะเพราะว่าสมุกก็
<laughs> เด้อ
พอพอมีรถเก๋อยู่
โอ้ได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 ้เนาะก็แบบไม่ได้ซะแบบขาดเรือลายดีบ่
เห็นได้ยินข่าวว่ามีรถเก๋ ก็บ่หลายสิบเซน
โอ้ต้องได้เพิ่งไอ้แก้วคือเก่าได้ต้องได้จดให้นางได้เด้อคันซั่นกะ
โดย โดยโดยโดย
อ่ามื้ออื่นนางสิได้อั่นเอาข้าวมาให้แต่เช้าเลย
จดมีปึ้มบ่
มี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 
โอ้จดที่ปึ้มน้อยก็ได้
โดยโดยโดยอ้าวเดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
โดยโดย
ผู้อ้า ไม่ก็คือดำเนินการต่อบ่ได้เพราะว่า ไม้มันสั้นทุกคนเลยเนาะก็มีแต่ให้ทาง ไอ้แก้วเพิ่นจดรายละเอียดแล้วก็
โดย โดย
อ่าเอาให้นางเนาะคันซั่นก็ แล้วก็ถามไอ้เตียงอีกเทื่อนึงหั้นแหละก็ว่าเพิ่นสิได้ใดแบบสิให้นางเอาเข้ามาเลยบ่หรือว่าแบบใด
โดย
แล้วไม้ที่ขาดนี่ทั้งทั้งเบิดน่ะมีแต่สิบเซนบ่หรือแบบใดแบบรวมรวมเบิดแล้วบ่ทางเฮือนน้อยเฮือนใหญ่น่ะ
โดย เพิ่นน้อยเพิ่นเลื่อยแล้วเพิ่นเลื่อยมื้อมื้อนี้มื้อแลงเพิ่นเอามาส่งเพิ่นว่า
โอ
เพิ่น้เลื่อยแล้วเพิ่นบ่เตียงเอาเงินให้เพิ่นเลื่อยแล้ว
โอ้โดย
ยังเหลือแต่ไม้ตัวตัวนี้แหละ
อืม
ได้ได้มาตัวนี้มันครบเบิดบัด
สิบเซนนี่คือ ลวงยาวเท่าใดสิบเซน
อันห้าเมตร
ห้าเมตร
โดย
โอ้ โดยโดยโดย
ที่จดตามรายการนี่แหละ
ได้เลยได้เลยอ่ะจดให้เลยเนาะเพียงนั้น <laughs> โอ้ยบ่ฮู้แท้ๆไอ้แก้วเอ้ย เออ กะแบบหยุดกระทันหันเลย อ่าสบายดีเด้อน้องถ้วยทองเนาะเออโดยโดย ก็ถือว่าขึ้นไวอยู่เด้เนาะไอ้แก้ว อืม แบบ คือว่าหั้นแหละเฮือนเฮือนงามผัดไม้มันบ่นั่นผัดบ่คักเด้เนาะไอ้แก้วเสียนั่นเบิดแล้ว
เมตร
อืม
ตัว หมดเท่านี้ได้มีแต่ห้าคูณสิบสอง
โอ้มีแต่ซ้ำนี่
ยาวห้าเมตรสิบตัวหมดเท่านี้แหละ
รายการไม้ ห้าคูณสิบสองห้าเมตรสิบโต คือแบบอันต้องฮู้อีกบ่ว่าหน้าเท่านั้นหน้าเท่านี้คือว่าเฮาเฮาบอกแบบซี้แล้วคือเพิ่นฮู้เลยบ่
ฮู้เลยเพิ่นอันพวกขายไม้อะยื่นให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นรู้จักเลย
โอ้ย้านว่าแบบหน้าเท่านั้นเท่านี้นะคือบ่แม่นเนาะ โอ้คือแบบว่าเฮาอัน
เอาเฮามีแต่เอายื่นอันนี้ให้เพิ่นเพิ่นเบิ่งเพิ่นรู้จักเพิ่นจัดจัดให้เฮาเลย
ยื่น อ๋อโดย
เห็นให้เพิ่นมาส่งเพิ่นยังเพิ่นว่ามันสิบตัวนึง
มันบ่หลายเนาะ
โดยเห็นว่า
บัดนี้คือเว้าหั้นแหละแบบว่า อ่าไม้เฮือนน้อยนี่ผัดอ้ายเตียงเพิ่นบัดให้ทางอ่าอ้ายช่างเพิ่นเลื่อยมาบ่อ้ายแก้ว
เทื่อแล้ว
เลื่อยแล้วเนาะ
เพิ่นรับประกันว่าไม้งาม
โอ้รอบนี้หั้นบ่
บ่ให้ งามสุดขีด บ่ให้มีหม้อบ่ให้มีกาบ
อืม โอ
เพิ่นสัญ้ญากับบ่เตียงเรียบร้อยแล้ว
โดยเพิ่นเว้าหั้นติ
โดย
โอ้ก็มีแต่ว่า
ไม่
เป็นเป็นขาดไม้หยังก็เพิ่นเอิ้นว่าขึ้นอันประกอบโครงร่างน่ะ
ไม่สิยัว
ไม้สียัวโอ้คือขาดอยู่สิบโต
โดย สิบตัว
โอ้อ้าว
หมดหลังเลยถือว่ามันหลังใหญ่
ก็ถือว่าเบิดหลังใหญ่เลยเนาะ
บ่ บ่ได้เอาเลยตัวตัวใหม่ตัวเผลยมาตัวตัวมาให้มันมันบ่ถึง
อืม โดยคือนางก็ต้องได้ถามอ้ายเตียงอีกเทื่อนึงว่า
โดย
สิแบบใดหรือว่าสิให้นางเอาเข้ามาเลยบ่ก็คันคือว่าเพิ่นให้นางเอาเข้ามาเลยนางก็สิเอาเข้ามาให้อ้ายแต่เช้าเนาะมื้ออื่นเนาะ
โดย โดยโดยโดย
โดยบัดนี้ก็คือกะเกียมเครื่องอุปกรณ์ไปทางใดซะบัดนี้
ไปเฮือนน้องไอเดีย
โอ้ไปต่อเฮือนน้องไอเดีย
โดยเบอร์โทรจะจดจดให้พร้อมเด้อสมมุติว่า
โอ้ โดยโดยโดยแม่นแล้วแม่นแล้ว
สมมุติมีหยังแล้ว
<laughs> นางนะโอ้ยบ่มีเบอร์โทรไอ้แก้วนางก็ว่าสิเว้าอยู่ลืมได้เด้นั่น อืมแม่นล่ะเพราะว่ามีหยังก็พอสิได้โทรมาหา จะได้สบายเนาะ คันไม้ครบเบิดนี่ก็โอ้ยเฮ็ดบ่โดนดอกอันนี้
โดย
โดย อืมอันนี้แม่นเบอร์ไอ้แก้วโดยตรงเลยแม่นบ่
โดยเบอร์ตรงเลย
โดยอ้าวขอบใจหลายๆเนาะ โดย
สมมุติว่ามีบ่มีหยังก็โทรมาตามนั่นแหละถ้าบ่เข้าใจ
อืมโดย
ถ้าสาเอาให้เพิ่นสั่งคนคนใหม่แล้วเพิ่นยังบ่เข้าใจเลยโทรมาเลย
อื
ได้บ่เป็นหยัง
ม โดยก็ อันนางก็ยังสิถามไอ้แก้วอยู่ว่าคืออุปกรณ์หั้น สิให้สั่งมาตอนนี้เลยบ่หรือแบบใด
อันตัวใดตัว
แบบว่าคืออ่าแบบหลังจากที่มุงหลังคาแล้วก็คือสิให้อ้ายแก้วเริ่มอ่าดำเนินการก่อเลยสินะ
เอ่อ อันมุงก่อนมุงมุอยากอยากให้มุงแล้วเรียบร้อยก่อนจั่งเอา
จั่งเอามาบ่
เอาทรายเอาเฮเอาทรายเอามาแล้วก็เอาแร่มา เอาปูนมาเพราะว่ามันจะมีบ่อนเมี้ยนเลย
อืม
มา
อืม
พวกอ้ายมาก่อคือพวกอ้ายมานอนเผาเลย
โอ้โดยเอาเอาดีแล้วซั้นเนาะ
มุงหลังคาเลยเรียบร้อย
คือบัดนี้ก็คือสิได้ มาพี่เลยบ่มานอนพี่เลยบ่
โดย
โอ้นอนเถียงนาน้อยนั่นบ่
ก็มุงแล้วก็ก่อแล้วก็ปู
โอ้นอนในนี่เลย
นอนเลย นอนนี่เลย
โอ้
บ่จำเป็นไป
ดู
ไปแต่ต้องของของเขาอีก
เออแม่นแม่นถ้าจะบ่เป็นหยังว่ายากอีกแล้วเนาะ
โดยจะได้ว่าเออนั่นนั่นนี่มันยากยากใจ
<laughs> เด้อแม่นแม่นแม่นไอ้แก้วแม่นแม่นเนาะ
อันนี้ไผเฮาก็มาแค้นที่เฮือนเฮาเอง
อืม แม่นก็คือก็
อยู่นี่เลยขาย
สบายออกน้ำก็ยกคอยออกแฮงเนาะ <laughs> ฟืนอันไฟฟ้าไฟฟืนก็มีเรียบร้อยเลยทุกคนเลยก็มีแต่ว่าอ่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็มีแต่ว่ามุงหลังแล้วหรือว่าประมาณมื้ออื่นแล้วสิเฮาก็สั่งมาไว้เลยแบบนี้เนาะไอ้แก้วเนาะเฮาจะได้เฮ็ดงานแบบต่อเนื่องเลยจังบ่ได้ท่าก็คือตอนนี้ก็ทางไอ้แก้วเพิ่นว่าโจะก่อนเพราะว่า
โดย โดย โดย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 บ่เป็นหยัง
อันนี้ก็ยังรอไม้อยู่นาง สันนิษฐานว่าบ่เกินประมาณ สองสาม มื้อเนาะไอ้แก้วเนาะ
โดย
ก็สิประมาณนี้เพราะว่าไอ้สร้างเพิ่นก็โอ้หลายผู้หลายคน <laughs> บัดนี้ก็คือเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วก็คือสิพากันกลับบ้านน้องไอเดียบัดนี้ โอ้ โดยแล้วมื้ออื่นได้สายแก่นยังสิได้มาดำเนินการอยู่บ่หรือว่าคันคือนางเอาไม้มามื้ออื่นนี่คือดำเนินการได้เลยแม่นบ่
มาเลย มามาได้
โอ้ โดยโดยอ้าย อ่าดีแล้วดีแล้วเนาะก็มีแต่คือว่าแหละก็นางก็สิถามอ้ายเตียงเพิ่นอีกเทื่อนึงว่าคันคือว่าเพิ่นสิให้นางเอามาเลยก็มื้อนางก็สิได้แล่นเข้ามาแต่เช้า
โดยโดย โดย
อืมก็คืออ้ายเพิ่นก็คือเคยเว้าแหละเนาะเพราะว่ารถเพิ่น <laughs> มันสั่น <laughs> มาบ่ได้ <laughs> เลย
ก็บาไปซั่นอู
เลย
วงกบอันหกวง ล้นแล้ว
เต็ม <laughs> เลย
บ่ได้ว่าเต็มธรรมดาจนล้น
จะล้น <laughs> เลย เอาสากะสั่งอ่าถ้าจังซั่นนางก็สิบ่รบกวนทางอ้ายแก้วเนาะให้อ้ายก็กะเกียมเครื่องก็กลับไปบ้านน้องไอเดียต่อเนาะบัดนี้เนาะ
โดย โดยโดยโดย
โดยเอาอ้ายเอาสำบายดีเนาะโดยโดยโดยสำบายดีขอบใจหลายๆเนาะอ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตัดภาพมาทางนี้ก่อนบาดนี้
โดยสบายดี
อ่า ไม่คือแบบว่าอัน ประสานต่อบ่ได้ทุกคนเนาะต้อง ต้องรอไม้มาก่อน ต้องรอไม้มาก่อน เพื่อทำไม้สีย้อมันชันทุกคนเลยเนาะเฮ็ดไปกะเพื่อนก็บ่งามก็เลยทาง อ้ายสร้างเพิ่นก็ต้องโจะเพราะว่ารอไม้มามื้ออื่นก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ปรึกทางปรึกษาทางอ้ายเตียงเพิ่นก่อนเนาะว่าอ่ามื้ออื่นนี่แบบเพิ่นสิแนวใดหรือว่าให้สาวมุกดามาเลยบ่คันคือว่าเพิ่นให้มุกดามาเลยก็นางก็สิได้อัน เอามาให้อ้ายสร้างเพิ่นแต่เช้าเนาะสิได้ดำเนินการไว้ทุกคนเลย อืม ก็ ก็สิประมาณนี้เลยเนาะทุกคน ก็คือต้องรอใหม่เนาะ <laughs> คืออันไอ้สร้างเพิ่นเว้าหั้นแหละเพราะว่า อ่า ดำเนินการต่อยังบ่ได้ <laughs> ก็ต้องรออีกทุกคนเลย คือไปต่อบ่ได้เลยเนาะก็มีแต่ว่ารออีกมื้ออื่นทุกคนเลย คันค่ะว่ามื้ออื่นนี่ก็ไม่มาก็คือดำเนินการต่อได้เลย ก็สิประมาณนี้เลย ทางอาสาเพิ่นก็กะเกียมเบิดเลย กำลังสิพากันเมื่อทุกคนเลย อ่ะ กะเกียมเบิดแล้วบัดนี้อ้าวโชคดีเด้อบ่สุขุทุกคนโดยโดย โดยโชคดีโชคดีเนาะ อ่า
บ่บ่ บ่พี่หน่อย
โชคดีโชคดีอ่ะป้าสองสี่หกคนทุกคนในเมื่อแล้วสอง ยังหกบาทนี่
เจ้าเจ้าถือ
อ่ะไปโชคดีโชคดี เด้ออ่ะโชคดีโชคดีบ่สุขุทุกคนเอาไว้มื้ออื่นพ้อกันใหม่ทุกคน <laughs> บ่ได้ไปแล้วไปเลยดอก <laughs> มื้ออื่นพ้อกันใหม่กูอ้าวสบายดีบ่ทา โดยสบายดีเป็นจังไดมาจังไดเจ้า
มาทางหลังไปทางหน้า
เอาเจ้าสิไปทางไหนนะเพิ่นบ่
โดย
โอ้เพิ่นบ่อยู่เจ้าก็บ่อยู่บ่
แม่น
เอ
เพิ่นบ่อยู่ข่อยก็สิเมื่อคือกันนะข่อย
อ เมื่อคือกันบ่โอ้เจ้า
โดยโดย แล้วบ่สีเราก็เตรียมเมื่อนะฮะ
โอ้บ่สีบ่ซานะป้าเอาเอาสบายดีบ่สีเจ้าก็สิเมื่อน้ำสร้างล่ะบ่ เอ้าคือบ่ถามเมื่อพร้อมกันน่ะนะ ถามเมื่อพร้อมกันไปยังเมื่อคือกันได้ ตามคนสร้าง <laughs> เอาเอาสับประคองสร้างไว้ประคองสร้างไว้โดยโดยสบายดีโชคดีโชคดีโดยอ่ะบาดนี้พ่อแม่พี่น้องไอ้เขามาหาทางน้องโบเพิ่นก่อนอ่ะตัดมาหาทางน้องโบเพิ่นก่อน
โดย
อ่ะสบายดีล่ะ
โดยสำบายดีเด้อ
เป็นจังไดบาด <laughs> เมื่อน้ำสร้างบ่
ช่างหวยเมื่อนำ
สร้างมาให้เมื่อน้ำเนาะ
โดย
เออโดยก็คือไม้นี่ก็ ขาดลายสมมาพระควรอยู่เนาะ
โดยก็ขาดหลายอยู่ ทั้งรูปแบบว่าไม้สิย้วนก็สั้น
อืม ไม้สียัวกาสั่น
โดย
ไม้เฮือนน้อยก็บ่พอ
โดย
อ่าแสดงว่าไม้นี่ก็พังอ้ายเพิ่นเว้าก็ขาดหลายเติบเนาะ
โดย
อืมบัดนี้หั่น ไม้นี่เพิ่นก็คือเพิ่นสีเลยมาบ่
โดย
แต่คือไม้อันตัวสียัวนั่นก็
ยังบ่ได้มี
ยังบ่มีเนาะก็
โดย
ก็ทางเอื้อยก็สิถามทางบ่เตียงเทื่อนึงว่าเพิ่นสิแนวใดว่าสิให้เอื้อยเอามาบ่หรือว่าแนวใดเนาะ
โดย โดย
ก็มาเบิ่งก่อนคันคือว่าเพิ่นให้เอื้อยเอามาเลยก็ เอื้อยก็สิได้เอามามื้ออื่นแล้วก็สิเข้ามาแต่เช้าเลยเนาะก็เพราะว่าอยากให้ทางอ้ายสร้างเพิ่นก็ดำเนินการแต่เช้า
โดย โดย
โดย คือว่าหั้นแหละคันมาสวยก็ว่า <laughs> งานก็สิล่าช้าอีก
โดย
โดย
ก็คือเพิ่นว่ามันสั่นแฮงสมุกค้อนมันสั่นแฮง
คอนมันสั่นแฮง
โดย
เพราะว่า
เลยบ่
สั่นแรง
เฮือนมันหลังใหญ่บัดค้อนมันสั่นในสมุก เพิ่นให้
โดย
ได้ประมาณแปดสิบ
อันนี้ละสาวบ่ได้ฮอดบ่หก
อันนี้สี่สิบ
สี่สิบ
โอ้ย
ตอนนั้นแปดสิบหาเก้าสิบอันนี้ สมุกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยสมุกเบิ่ง
โอ้ยมันก็
เพิ่นขนาดขนาดแปดสิบออกมานี่เพิ่นยังว่ายังยังสั่นดูเราเบิ่งเองก็ยังสั่น กล้าเก้าสิบเก้าสิบออกมาก็ปลายๆจั่งพอดีงาม
อืม โดยกับ
เพิ่นว่ามันนี่เฮือนมันก็หลังใหญ่เด้สมุก
โดย
โอ
ก็ต้องให้มัน
้
แบบให้มันแบบ งามนะสมุกเพราะว่าค้อนมันออกมายาวมันสิงามเพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่น
ค้อนมันสั้นแหละแบบมันสิขี้ได้
อืม
ตามเพิ่นเคยเฮ็ดมา
อันทรงอันนี้ค่ะคือเพิ่นเฮ็ดทรงหยังนั่นน่ะทรงโมเดิร์นบ่
โมเดิร์น
โอ้ทรงโมเดิร์น ก็คือคันมื้ออื่นก็ต้องได้เข้ามาแต่เช้าเนาะมื้ออื่นเนาะ
แม่นถ้าเราก็ต้องถามเบิ่งอ้ายเพิ่นก่อนเนาะ
โดยต้อง
เราก็จะได้เตรียมเอารถ แบบซื้อไม้ซื้อตอกเข้ามา
โดยก็คือไม้สิย่อค่ะตอนนี้ก็คือสิบเซน
โดย
สิบเซนสมุก
บัดนี้คันคือว่าสิอันว่าให้เพิ่นแกะมาให้บ่เพิ่นบ่มาแน่นอน
เพิ่นบ่มาเพราะว่ามันน้อย
มันน้อยแล้วก็มันไกลทุกคนเนาะ
โดย
น้ำมันรถอีกเด้สมุกเพิ่นเพราะว่าหนึ่งมาเพิ่นก็ไล่ค่าน้ำมันรถ
ก็เลยก็ โดย โดย
ไม้มันก็น้อยมันเพิ่นบ่คุ้มค่าเพิ่นเพิ่นก็บ่มา
โดยแม่นแล้วเนาะ
โดย
อืมก็
ถือว่า
คือว่าหั้นแหล้วบ่าวถา
แม่น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปถามทางไอ้เตียงอีกเทื่อหนึงก่อน อันนี้ก็เลยต้องรอมื้ออื่นบัดนี้เนาะก็คือทางไอ้สร้างก็เมื่อเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมจังไดก็มีแต่ว่ารอมื้ออื่นเนาะน้องเนาะ
โดย
โดยอ่าอดเอาอดเอาแล้วก็มาถ่าตั้งแต่เช้าๆแล้วก็ได้ <laughs> มาลุ้นอยู่
ก็แบบบ่เราเนาะสมุกโอ้
โดย ก็กระติกนอกกระติกน้ำกับคนเมื่อเบิดอีกว่าอีละคนเมื่ออีก
ก็เอาเมืออีก
โอ้คนไปคนมาเนาะ
โดย
โดยอ่ะ
เพราะว่ามันสั่นแฮงมันก็บ่งามเพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นให้น้องโบเบิ่งก็น้องโบก็บ่จักความเบิ่งเพิ่น ถ้าสร้างเพิ่นว่าบ่ได้ก็
<laughs>
น้องโบก็ว่าบ่ได้นำเนาะน้องโบ
โดย
โดยก็มีแต่ว่าขึ้นอยู่กับสร้าง
เพิ่นว่ามัน โดย
ก็คือว่าสร้างเพิ่นว่างามอ่าประสบการณ์เพิ่นหลายเนาะ
โดย
โดย
ก็ว่าเพิ่นงามก็คือเอานำเพิ่นคือว่าเพิ่นบ่ได้ก็ต้องว่ากันใหม่อีกเทื่อนึงหั้นแหละคือว่าหั้นแหละเนาะ
โดย
ก็อ่ะซะจังใดก็ทางเอื้อยก็สิได้
ก็คือ โดยโดย
กลับก่อนเด้อบัดนี้เด้
โด
อโดย
ย
กันลูก
แล้วอันไม้อัน ทางอันเฮือนน้อยบ่อีล่ะ
โดย
คือพ่อเบิดแล้วบ่ซะตัวนี้นะ
ก็ยังบ่พอเพราะว่า
บ่พออีกสมุกเพิ่นว่า
สั่งไปชุดก่อนน่ะหนึ่งไม้ก็บ่พอ สองไม้ก็บ่งาม
อืม
ไม้แมงไม้คดสี่ไม้สั้นห้าเอาเงินไปเกินแน่
อืมทางลุงลุงน้องโบหั้นแหละคนที่อั่นน้องโบว่าว่ารอรอรอตลอดหั้นแหละสมุก
อื ม
โดย
โอ้เอาคือเป็นแนวนั้นเนาะ
มาวันนี้ไม้ก็สั้น
บ่รู้
ไม้ก็บ่พอ
ปี
ไม้ก็ขี้ได้อีกวันนี้
ไม้คด
๊บ
อ๋อ
ขาดหลายเด้นี่
ก็หลายอยู่
หรือว่างบก็เอาไป เอาไปหลายอีก
ไปเกินเอาไปหลายเพราะ
โอ
อืม
ว่า
้
นี่ก็เราต้องได้แบบไปไล่เอาเงินคืนมาหั้นนะคันเลาสิให้
แล้วเพิ่นสิอันนั้นให้อยู่บ่ล่ะ
ก็บ่รู้อันนี้นะ
โอ้แล้วตอนนี้หั้นติดต่อเพิ่นได้ที่ว่าให้เพิ่นเลื่อยไม้อันนี้เป็นช่างเก่าบ่
บ่ให้อั่นพ่อเสี่ยวเพิ่นเคยเฮ็ดเคยเลื่อยโดย
เป็น โอ้อันนี้คนใหม่ อืม
ให้เลาเลื่อยตัดให้รับรองว่าได้งามเพราะว่าไม้รวม
อื
ขอไม้รวมขอซื้อนำเพิ่น
มโดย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 
ล่ะมื้อนี้เพิ่นก็เริ่มเลื่อยแล้วเลื่อยนั่นมื้ออื่นมื้อฮื้อก็จักว่าน่าจะแล้ว
ก็คืออันนี้ก็น้องๆเนาะ ไม้ก็สั่นแฮงเพิ่นว่า
ไม้อันเฮือนใหญ่นี่ติเนาะบ่พอหลายดี
บ่พอหลายสิยัวนี่บ่ได้จังจักโตเป็นสิบ
ป้า เป็นสิบไอ้แก้วว่ะ
เป็นสิบเพราะว่า
โดย
ไม้อันนี้ได้สมุกเพราะว่าตัวพี่ตัวที่เพิ่นเอามาให้นะมันสั่น
โอ้ก็ต้องได้เปลี่ยนใหม่อีกเพราะมันบ่
โดย
แม่น
งามเนาะ
โดย
เพราะว่าน้องตอนให้เพิ่นไปเรื่อยบ่ได้จดให้เพิ่นบ่ซะมาจักแมตรจักแมตร
โดย
จดรายละเอียดคืออ้ายเตียงเพิ่นจดให้แล้วเรียบร้อยเบิด
อืม
อืม
รายการไม้นะแต่ว่า
แต่เอามาให้แบบ
บ่ถูก
ตัดไม้สั้นมา
ตัดไม้สั้นมา
โอ
โอ้เพิ่นเอามาให้บ่ครบ
้โดยโดย
โดยไม้แมงไม้
ป้า
โคตรไม้แบบจีกแตกนะ
ก็เอามา
เอามา แต่ว่าเราว่าบ่เอาแล้วว่าว่า
โอ้ตาย
เออเดี๋ยวสิตัดมาเปลี่ยนให้แต่ว่าเราไม่เลือก แต่ว่าพอเอามาแล้วบัดนี้ก็คือเอามาแล้วคือเริ่มเฮ็ดเรือนแล้วก็มิดจ้อย
อ
แล้วก็บ่ได้เลยืแล้วก็ได้แต่ส่ำ
ม ก็คือบ่ได้เลยถ้าซุมื้อนี้
โดย
โอ้ อ่ะโอเคซะจั่งใดก็ทางเอ้ยก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เนาะโดยๆอ่ะสำบายดีล่ะ
โดย ดี
โดย อ่ะก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะก็คือตอนนี้ก็สร้างก็หยุดการเฮ็ดเวียกเพราะว่า ไม้บ่พอ ก็ต้องได้รอไม้มาอีกแล้วก็เฮือนน้อยนี่ก็บ่พอทุกคนเลย อาสาจังใดกระทางสาวมุกดาวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อถ้าว่าผิดพลาดประการใดกันเนาะทางนี้มุกดาก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี